ครับตอนนี้สื่อมวลชนก็
ผลิตลิ้นจี่นะครับเราก็ขับเคลื่อนมาโดยตลอด ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมให้มีการใช้สารเคมี ถ้าหากไม่ใช้ผลและผู้บริโภคซื้อไปเนี่ยแกะลูกไหนก็จะมี
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ว่าราชการจังหวัดพะเยา ประธานในพิธีการเกษตรที่ 6 จังหวัดเชียงใหม่ ท่าน
โสธร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เวทีเชื่อมโยงตลาดและประชาสัมพันธ์ลิ้นจี่คุณภาพจังหวัดพะเยา ประจำปี 2566
ที่ 6 จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเกษตรจังหวัด พะเยา ท่านนายอำเภอแม่ใจ ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าหน่วยงานนะครับ รวมทั้ง เครือข่ายภาค
นะครับปัจจุบันเนี่ยเราได้มาตรฐาน GI นะครับก็มีผู้ผ่านการรับรอง ทางคนปลูก หลังจากนั้นทางราชการเราก็มาส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม
ต้องการลิ้นจี่ของเราเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกช่อง
อย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตจัดโต๊ะที่บริเวณด้านข้างนะครับขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องเกษตรกร ไปที่ เดี๋ยวหลังจากพิธีเปิดและร้อยตรีณรงค์รจนโสธรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ สำหรับกำหนดการขั้นตอนนะครับในช่วง เมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นผลอย่างยิ่งครับ เพราะว่า ผู้ประกอบการ
มหาวิทยาลัยในการที่จะหาวิธีการพัฒนาวิธีการ เก็บ
วันนี้เรามีนะครับทางส่วนราชการช่วยสนับสนุนในเรื่องของ การผลิตที่มี คุณภาพนะครับ
ชนเขาจะดิวเลยว่าสวนไหนอย่างไรจะได้แลกเปลี่ยนออเดอร์เบอร์โทรอะไรกันเลยซึ่งทางลงทางอะไรต่างๆนี่ก็เข้ามาทางที่ท่านกำนันเป็นห่วงก็จะได้หายกังวล
วันนี้ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับ ที่ได้เจอกันโดยตรง ได้มีการพูดกับผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการก็จะให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกร การจัดเวทีเชื่อมโยงตลาดลิ้นจี่คุณภาพ มีการเชื่อมโยงตลาดลิ้นจี่คุณภาพเรียบร้อย
มันป้อยอย่างมดนะครับว่าป้อยอย่างมดแล้วก็ มาช่วยเหลือก็ช่วยได้นี่ปีนี้ผมก็ขอฝากทั้ง พาณิชย์ เสาร์อาทิตย์จะไปเน่านี่นะผมขอฝากอำเภอพัฒนีจังหวัดละ เรื่องการแปรรูปเหมือนกันนะครับ แปรรูปนะครับส่วนมากกับพวกก้าคนกลางก็มาซื้อจากกลุ่มเนี่ย ไปศึกษาเป็นกำนันด้วยนะครับเนาะในตำบลสีถ้อยก็เป็นห่วงเกษตร
สารอีกทีหนึ่งเนี่ยผมเพิ่งได้พูดคุยเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วว่าท่านรับมากน้อยแค่ไหน นะครับก็รับไม่อั้นเหมือนกัน